มาเด้อพี่น้องเด้อจีโปมไข่จีดายไข่จีกุงไข่ <laughs> ตำน้ำพริกจีกุงครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องสวัสดีครับยายทัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อ ซื้อหัวปีใหญ่มาว่าสิมกใส่
ใส่กี่กง
โอม
จีโปมบ่มกแล้วหิวเขา นี่จีโปมไข่พี่น้องอย่าเคยเห็นบ่จีโปมไข่เป็นจังได
หน้านี่มันกำลังไข่แล้วมัน
ดูพี่น้องเบิ่งไงไข่เต็มเราก็ดูกันเลยนี่
มัน
มันแซ่บเบิ่ง
เห็นบ่ไข่จีโปมมา
เออ ขัวกินแห้งแซ่บเด้อ
อืม ตัวบ่แม่นถึกๆเด้อจีโปมซุมื้อนี่ตัวสองบาทสองบาทปลายพุ่นเด้
สองบาทครึ่ง
สองตัวห้าบาท
สองตัวห้าบาทพุ่นพี่น้องไข่เต็มท้องไหม ตำแจวเนาะ เดี๋ยวให้ยายตำแจวน้ำกันกินข้าวน้ำกันวันนี้
แกง
อ่ะเสียบ
นี่
เสียบเลยเสียบจี เมนูนี่แบบบ้านๆพี่น้องนี่พริกกะเหรี่ยงผสมผสมพริกชี้ฟ้าแดงจีเลย
ค่ะ
นี่ หอมแดงไทยจีเลย กระเทียม จีนจีไปเลย จีปมลวกผัก
ยายก็สิไปแกงอิหยัง
ลวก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 
ลวกบ่บ่ได้
ลวกเอาจั่งแซ่บกินกับแจ่ว
โอเค
เดี๋ยวเอาบักลิ้นฟ้ามาเผาน้ำเด้อเมื่อวานซื้อบักลิ้นฟ้ามาสิบบาทบักไล่นี่
จิโปม อยู่ไสล่ะ
อยู่เรือนพู้น เดี๋ยวฟ้าย่างไปเอา
เดี๋ยวฝ้ายไปเอาก็ได้ จีปมไข่พี่น้องเอ้ย
มีหมูแดดเดียวนำ
ไหนโอ้นี่หมูแดดเดียว
โอ๊ย เฮ็ดเอง
สูตรเจ๊ฝ้ายหมูแดดเดียวเจ๊ฝ้ายพี่น้องเฮ็ด เบิดมือ
<laughs>
ได้อยู่จานหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งอะ
สิแซ่บเดะ สิว่าเฮ็ดให้
อันนี้เป็นจีปมบ้านหนองหวายพี่น้องเนอะบ่แม่นซื้อแช่แข็งชื่ออะไรมานะซื้อของยายติ๋งนี่ข้างบ้านนี่
เพิ่นไป เพิ่นไปหาเอง ขุดเอง
พูดเอง ที่ปไข่ทุกตัวเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
เรามีอันนั้นเนาะหนีบขาอันนั้นเนาะแม่ใหญ่ลีเฮ็ดดีดีหนีบขาอันดีดมันออกนำ
เนาะดีดอก
แต่เอากรรไกรมาตัด
อยู่มีบ่อยู่นี่
แล้วไป
เดี๋ยวฝ้ายไปเอามาอยู่เรือนมีอยู่
เอออ่ะเดี๋ยว
ยามตำมันจั่งบ่ติดคอ
เนาะนี่เนาะ
อืม
อะ
สองแผงพอดีเนาะยายเนาะนี่เนาะพี่น้องเบิ้ง
เออตำแจ่วสองแผง
อืม
นี่สองแผงพี่น้องเบิ้ง
พอดี
ไป จี่
โอ้ยนี่นี่พี่น้องเออมาเด้อมาเด้อกินข้าวกับลุงเด่น
อืม
ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตือนนายอันนี้ไม่ได้กินมาเป็นสองปีแล้วนะ
ค่ะ อั่น
ตำน้ำพริกเนี่ย
เห็นอยู่ใดก็หาซื้อกินโลด ปีหนึ่งมีเที่ยเดียว
อ่าเป็นอาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง
แม่นแซ่บพร้อม
นักร้องใต้ดินนะ
อืม
ก็คือนี่เมื่อวานคลิปลุงเด่นเมื่อวานนี่ ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เหมือนกับลำโพงมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ยิงไม่ใช่นะครับเสียงนี่แหละในสวนนี่ยิ่งเยอะแห่งหลายนะยายทันไปเก็บยอดบวบเก็บยอดตำลึงนะเดี๋ยวผู้จัดการไปทอดเนื้อแดดเดียวแต่ว่าก่อนจะทอดเดี๋ยวเราทำย่างให้สุกก่อน
อา จ้ะ
จะได้แบบกินแบบร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆนะ
ตำบักหุ่งนำบ่
ก็ได้ทั้งแซ่บเดียวแหละ
อืม สับคราวเดียว
นี่ตำฮุงนี่ บักแตงบักทั่วมีแหนมหมูแหนมงัวหน่อไม้ต้มโอ้ยคัก
อันนี้ เค เดี๋ยวสิไปเอา
อันนี้ทำอะไรทอดไหม
คั่วก็ทอดก็ได้ ทอดจะอร่อย
เออทอดอีก
ทอดกับแดดเดียวนี่
ทอดกับแดดเดียวนี่แหละพี่น้องเอานี่ เด้อพี่น้องเด้อใครยังไม่กินข้าวกินปลานะครับเตรียมกับข้าวกับปลามาพรุ่งนี้โรงเรียนจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะวันนี้จะกินน้ำพริกถ้วยเก่า พรุ่งนี้จะไปกินข้าวแล้วพรุ่งนี้จะไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่ง นะไปแบบ ไปต่างประเทศเราดู อี พี หน้าไม่เห็น อี พี หน้ายังอาจจะมีการเก็บของนิดนึงแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ จะพาไปกินข้าวเย็น
ไปแล้วอืม
ไปกินข้าวเย็นต่างประเทศ
ไปกินอยู่ต่างประเทศ มื้อเดียวฮอดเลยเดะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เห็น อี พี การเดินทางโรงเรียน จากเจียงไฮ้ศูนย์ลองต้องรอดูไปไกลทริปนี้ประมาณพันสองพันโลนะครับไปประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าอ่าแล้วกลับมาเราก็จะยิงยาวเราจะมีทัวร์ เดือนนี้น่าจะไปเที่ยวสามประเทศสองประเทศอ่าแล้วก็ไปดูเขาแข่งเรืองานบุญใหญ่ด้วยต้องรอติดตาม คิวเนี่ยเอียดๆเลยเหลือเหลือคิวเนี่ยเยอะแต่เงินไม่ค่อยเยอะทริปนี้แหมผู้จัดการให้เงินไปน้อยมาก ยังไงดีเนาะวะ
โอ๊ย เงินยังเหลืออยู่เป็นปึกๆ
มันเงินเรานะ
อา
ไม่ใช่ไม่ได้มันได้ไปใช้เงินอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ล่ะ
เงิน อี พีหน้าต้องใช้เงินดอลลาร์ด้วยนะ
บริ
เราจะไปแลกเงินดอลลาร์กันแต่ไปดู rate เมื่อวานสามสิบหก สามสิบเจ็ดเอาเนี่ยไปแลก
โอ้โฮ ก็ยังว่า
เอาเงินบาทไปแลกนี่ เหนื่อยนะ เราจะไปเที่ยวประเทศที่เขาใช้เงินดอลลาร์กัน แต่ไม่ใช่ว่าไปยุโรปนะ ไปไม่เป็นไกลขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวอู้ยยางหอมแล้วพี่น้องเอ้ย หอมพริกหอม กระเทียมมาเด้อหอมแดงมาเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยอุ้ย
ร้อนร้อนโอ๊ย
อู้ แซ่บแท้วะ แซ่บคักแซ่บแน่
ป๊า เดี๋ยวจะไปเอา
จ้าจ้าเอาไปไปเดี๋ยวย่างนี่รอโอ้ย
บิ๊กใหม่
หอมมากจิ้งหรีดจี้โปมไข่ครับพี่น้องจี้โปมจี้นายครับตำน้ำพริกนี่แซ่บหลาย ดูอืม ไม่กินบอเอ่อตำน้ำพริกจี้โปมกับปักตีนฟ้า เผาไฟอ่อนๆนี่เผาเตาถ่านแล้วนี่เหลืองละ ดูข้างบนนี่ ไข่เต็มท้องอยู่พี่น้องเบิ้งเนี่ย ไข่ทะลักเลยอ่ะดูดูไข่ดูนี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้
อันนี้มันขนาดเลย <chuckles>
โอ้ยคักไข่พี่น้อง มาเรียบร้อยแล้วนี่พริกได้ละ นี่ พริกเขาใส่ผักเพชรเข้าไป สองไม้ใส่พริกหลายๆจะได้กินน้อยๆเอาเข้าจิ้มเอาจิ้มเอา นี่กระเทียมย่างไฟให้หอม หอมแดงย่างไฟให้หอม หัวใหญ่นี่ขอหมกเพิ่มหน่อยหนึ่ง
เอาจุ่มลงหั้นเลย เออ
อืมนี่ นี่แกะแกะมาอย่างงี้เลยพี่น้องบ้านๆอาหารบ้านๆหวานแบบธรรมชาตินี่นะ เฮ็ดง่ายๆเกลือเป็นหลัก ได้ความหวานหน่อ
แต่เมนูนี้อร่อยมากเลยนะ
หน่อไม้อ่า กินกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่
กินลืมอิ่มคือลุงเด่นว่าพู้นล่ะเมนูนี้
อืม โอ้ยฮอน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  ฮอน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 โอ้ยฮอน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 
เธอก็หยิบใส่ครกเลยสิ
อยากให้กล้องเห็นก่อนนะมันแสบบอกพี่น้องนี่ ใส่เข้าไป เดี๋ยวก็จี้ปมก็ดีดขาเอาเด็ดขาที่มันตัวสปริงมันน่ะ ที่มันมีหนามมาออกหน่อย เดี๋ยวแกะหอมแดงนี่ยายก็เตรียมผักมารอละผักลวก ผักก็เก็บในบ้านเราเก็บหลังสวนเองไม่ต้องไปตลาดสักอย่าง
อยู่หลัง
บงมีบวบมีอะไรก็เก็บเก็บมาต้มกิน กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแต่ว่าที่ปมมาง่ายเด้ นี่ซื้อบ้านยายติ๋ง สามสิบตัว
เก่งเด้แต่ขุดขุดจิโปมได้หลายส่ำนี้ถือว่าเก่งเด้
สาม สามสิบตัว
แม่ขุดพอสามหลุมนี่ปิด
สามสิบตัวเจ็ดสิบบาท แกขายสามสิบตัวเจ็ดสิบบาท แล้วก็คือคือทำเมื่อพร้อม คือเด็ดตัดปีกให้
เอาขี้ออกอืม
ทำความสะอาดให้เอาขี้ออกให้ทำความสะอาดให้สามสิบตัวเจ็ดสิบบาทซื้อมาหกสิบตัว ร้อยสี่สิบบาทเนี่ยได้สองแผงแล้วก็ได้นี่ ร้อยสี่สิบบาท ไปคุดเองกับย่างจน
โอ้ย
ย่างจนวินพู้นแหล้ว
โอ้คุดจิปมในหอรถปิกอัพมันวะ
<laughs> พู้นแหล้ว เนี่ย
แม่เลี้ยงเนาะ
เอาได้ตามเลย นะดูเดี๋ยวอันนี้เวิร์งให้อ่ะ
ว่าแล้วแม่เลี้ยงติ๋งเพิ่นเป็นคนประหยัด หาตึกสะดุ้งเฮ็ดปลาขายเฮ็ด
เห็ดป่าส้มขี้ป่าฟักกระแซบแซบนี่ติงนี่บ้านติดกันเนี่ย รั้วเดียวกันนี่ นี่พี่น้องโอ้เหลืองหำซามเลยเห็นป่ะ ไข่เต็มท้องเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้นะไข่ไหม
ไข่
ไข่ทุกตัวเลย ดู โอ้ดูไข่เนี่ย
โอ้ แซ่บ
อืมจะแซ่บบ่ ไข่ทุกตัวเลยวะ คุ้มเนาะทำ ถ้ามันไข่อย่างเงี้ย ก็ตัวละสองบาท ตัวละสองบาทคุ้มอยู่ดูเบอร์ตัวนี้เด้อ มันร้อนวะ โอ้ตัวนี้ไม่ไข่วะ ท้องมัน
ตัวใหญ่ซื่อ
ท้องมันเพิ่งไข่ออกมั้งเนี่ย ที่เหลือไข่หมดแล้วเดี๋ยวดู
เอา เบิ่งเบิ่ง
โอ้ไข่
พู้นน่ะ เหลืองอุยหุ่ย
อืม แซ่บพี่น้องกินกับข้าวเหนียว นี่หอมแดงเพิ่มให้ยายสักหัวก่อน อันนี้ก่อนนี่บักรีดฟ้าเขาโอ้ไฟไฟห้อนดีเนาะ ปิ้งเตาถ่านนี่ อู้เดี๋ยวแช่น้ำปลาหน่อย ข้าวหมดเป็นกะทิอยู่แล้ว
ปาอย่าไปตั้งกระทะทอดหมูแดดเดียวก่อน
เดี๋ยวให้ผู้จัดการไปทอดหมูรอเลยสุกใกล้เสร็จแล้ว จูดนี่อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง กินกับนอไหลต้มพี่น้องเอ้ย เกลือเป็นหลัก ใส่เกลือได้บ่ย่ายใส่เกลือให้เนาะ เกลือไอโอดีน ไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่เกลือนี่แหละครับมันจะเค็มๆมันๆครับ เหยาะผงนัวไปหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย จีปมไข่เด้อ เธอไปน้องมาเด้อเอากับข้าวมากินข้าวกับลุงเด่นกับยายทันกับน้องฝ้ายครับพี่น้องนี่ตำน้ำพริก จี้โป่มไข่ จี้กุงไข่ครับพี่น้องแล้วก็นี่ อันนี้นี่สูตรเด็ดลุงเด่นนะครับพี่น้องตัวนี้นะ บะหรี่ไหม้ เผานะเผาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับพี่น้องเหยาะสูตรลุงเด่นนะ ผงนัว นิดนึง พอขาวๆครับใช้น้ำปลาดีๆพี่น้องอันนี้จะแซ่บมาก ใช้น้ำปลาดีๆจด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  ไม่เค็มมากเอาน้ำปลาที่ไม่เค็มครับนี่หมักน้ำปลาไว้นิดนึง กินกับลาบหมูกินกับลาบวัวลาบควายกินกับน้ำพริกปลาต้มกินกับโอ้โหสารพัดน้ำพริกครับมาเดี๋ยวไปดูเนื้อทอดเรามากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องโอ้เนื้อแดดเดียวสูตรเจ๊ฝ้าย
แซ่บ
แซ่บบ่นอ
แซ่บคักเลยแหละ
อันนี้
สูตรที่อร่อยที่สุด
อร่อยในสามโลกบ่ ที่ว่าอร่อยไม่ใช่อะไรหรอกจะสี่โมงเลยละ
หิวอ่ะ
จะจะสี่
อ๋ออร่อยจริงนะเนี่ยแบบอืมชิมแบบ หมู่ว่านนี่ลองเอามาชิมแล้วเออแล้ว
อ๋อทอดแล้วนะแดดเดียวช่วงนี้แดดมาอีกแล้วครับพี่น้องแดดแรง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางอีสานทางลำปงลำปางเนอะน้ำท่วมเนาะ
ของฝ่ายสิ่งยังไงสิเลยได้โรงเรียนหนูไม่ทำชิ้นเล็กนะ
อืม
คุณนะ
เป็นตะติดแขว
<laughs> ผู้เฒ่าก็สิติดอยู่แล้วผู้เฒ่า
เออ
วัยรุ่นเขาก็บ่ติดแล้วเนาะฟันดี
อืม
ฟันบ่หามเลย
เธอหม่ำให้พี่กันเลยนะ
ฮะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหน่อยนะงั้นอ่ะ
ได้เอาไว้ล่ะกล้ากินไหมล่ะ กล้ากินก็กล้าเฮ็ดให้เด้
เละ
<laughs>
เดี๋ยวพี่เอาไปทุบเลยก่อน กินได้อร่อยเออไฟแรงๆเดี๋ยวทอดที่ผมด้วยเนาะ
จ้า อืมนี่แหละแซ่บ
โอ้ นักร้องใต้ดินร้องดีนัก จัด
จัดให้เลย
จัดให้เลย โอ้สาวแหล่บ้านนะฮะ วันนี้สาวแหล่จะมาทอดเนื้อแดดเดียวบอ
อ่าสาแหล่ แหล่ผู้ปืน
จะไม่กลับอ่ะ
เดี๋ยวมันยังไม่สุกยังไม่สุกยังไงเนี่ยรอทีเดียว
เคลียร์อยู่นะ อืม
เราอยู่อยู
โอ้
่
อันนี้เป็นการทอดหมูแดดเดียวสูตรกระเทียมไหมนะครับเป็นเคล็ดลับความอร่อย ทำให้หมูของเราขมนิดๆนะครับ
บอละ
อ้าวไม่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันท่านได้เหลืองให้มันเหลืองเทีเดียว
นึกว่าเป็น เออสูตรกระเทียมไหมครับพี่น้องสูตรนี้ หอมๆกระเทียมไม่ไหม้ <laughs>
นี่
ไม่รู้วันนี้พายุจะเข้าหรือเปล่าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เห็นไหมมันยังไม่เหลืองดีเห็นไหม
ไม่รู้พายุจะเข้าหรือเปล่าเนอะ
มีอย่างอีก
เธอทำกับข้าวอ่ะ เธอทำหมูแดดเดียวเนี่ย
อืม
โอ้ยข้าวเหนียวอุ่นๆพี่น้อง
เบาบาปลูกไม่ทันแท
อืม้ ถ้าดีเปชั่นเข้ามานี่
<laughs> แม่ซักเลยนะ
ผู้ใด ผู้ใดน้ำท่วม โทษเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้น้ำท่วมเวียงเชียงรุ้งนะ
อืม
แดดฮ้อนๆนี่สิตกอยู่ว่าว่ะ
<laughs> พายุเฮอริเคนเขาแล้วบ่
ในรอบสามปีแล้วเนี่ยเธอ ทอดหมูให้กินเนี่ย
ว่าจะเว้าบาปบ่ตอกอืม
สี่ก็ได้อะ
<laughs> หาซะ
เอาสาวแหล่บ้านนากำลังทอดนะครับพี่น้อง
เอ๊ เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืออีกนิดเดียว
อืม สาวแหล่บ้านนาทอดหมูให้กินเด้อพี่น้องเด้อสูตรเจ๊ฝ้าย สูตรกระเทียมไหมครับสูตรนี้อร่อย
อันนี้มีหอมแดงด้วยนะเธอ
เออโอ้ยสูตรนี้มีหอมแดงด้วย อ๋อสูตรขนาดนั้นละเอาสุกหรือยังนี่หิวข้าวแล้วเนี่ย
อ้าวจะสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่ะ ใส่พริกว่าทอดพริกน้ำบ่
เอ้ยทอดพริกแห้งเหรอ
ใช่
ไม่มีอ่ะเออทอดพริกสดก็ได้
นี่ไง พริกสดก็ได้พริกสดก็มี
นะพี่น้อง ลองดูสิ เป็นยังไง
ยายคนนั้นอ่ะในคลิปอ่ะเขาก็ทอดพริกสด
เออ อืม
อืม
เอาเด้อสูตรสาวฝ้ายพี่น้องเด้อ
อุ้ยพ่อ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 
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วสูตรสาวแหล่เอาโอ้ อือหืออือหืออ่ะลองดูลองเห็นเป็นบุญตาหน่อยสิมาทำยังไง
พอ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 
โอ้เขาไม่ใช้กระชอนครับพี่น้องสูตรนี้นะแล้วเขาก็ไม่ไม่ปิดแก๊สก่อนนะครับตอนนี้แก๊สแรงๆอยู่นะ
เดี๋ยวจะทอดพริกกลมตัวเลย
อืม ไม่อ๋อไม่ต้องกรองน้ำมันออกครับสูตรนี้พี่น้องเป็นสูตรเคล็ดลับ
นี่เดมันก็มีมังหยดอยู่นี่เด
อ๋อ สูตรอ่าสูตรเด็ดครับพี่น้องอืมไหม้ข้างหนึ่งสุก <laughs> สุกข้างหนึ่ง ดิบข้างหนึ่งครับ
เอา
เวลากินด้านซ้ายเนี่ยคุณจะได้รสชาติของความเป็นหมูที่กรอบ
สิได้กินบ่ล่ะเพราะยายเดเจ้าก็ตีให้แน่แท้
เออ
เจ้าสิได้กินบ่
กินอยู่
ไม่
อ่ะตามด้วยจิปม จิปมไข่โอ้ โอ้โอ้ไข่แตก
มีไข่แตก
ไข่แตก โอ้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  แล้วเดี๋ยวมันต้องคน โอ้มันออกมันออกมาโอ้มันมันพองขึ้นเนาะ
ไข่ไข่ ไข่ไข่ทะลักเลย
อืมไข่ทะลักอู้ทะลวงทะลักทะลวงพี่น้องอู้มาแล้วก็จิปม ไข่เต็มท้องใส่ซอสไปนิดนึงยายก็จะกินข้าวกับปลาร้าด้วยวันนี้น้องมาเด้อ ยายไปทางไหนดีเด้อเอายับหน่อยเด้อ พี่น้องเด้อมาเด้อ
อ่าเอาเอาเอาโอ้ผักก็เยอะดีเนาะ น่าทานมาก
อยู่กันสามคนพี่น้องเบิ้งแนวกินเขาเนี่ย น้ำพริก จิกุงคนเหนือห้องจิกุงนะแล้วก็มีจิกุงทอด จิ้นแดดเดียวจิ้นส้มงัวจิ้นส้มหมู ผักหลายๆแล้วก็นี่ อันโบราณนี่จะแซ่บกว่าหมูวะ
ปลาแดก
แล้วนี่มีเนื้อแดดเดียว
อยากไหม คืออยากแต่มื้อมานั่งกินนั่น
ตอนช่วงโควิด โควิดใหม่ๆยายบอก มี ไม่มีคนแถวนี้ไม่มีใครเดือดร้อน โควิดก็ บ้านก็ไม่ได้เช่าเนาะข้าวก็ไม่ได้ซื้อเนาะ มีมะละกอมีปลาร้า
ผักริมรั้ว อืม
ไม่ต้องเตรียมอะไรสักอย่างเลย บ้านผมอะเตรียมของไว้หมดไปเกือบสองหมื่นไปซื้อปลากระป๋องซื้อปลาแห้ง
ซื้อมาม่า
ไม่ได้กินสักอย่าง ปลาจน มาม่าจนหมดอายุอ่ะกินเนี่ยกินปลาแดกกินผักลวกกินน้ำพริกอยู่บ้านเราโอ้ก็สบายดีอยู่ ตอนโควิดคิดว่าโอ้ยน้อยก็มีบ่อปลาอยู่บ่อหนึ่งเนาะ ถ้าไปไหนไม่ได้จริงๆเขาปิดประเทศจริงๆนี่ก็คงจะไปอยู่สวนไปกิน มะละกอก็เต็มสวนอยู่ บ่อปลาก็พอได้มีปลาพอได้กินอยู่นิดๆหน่อยๆอืม
บ้านนอกเรามันบ่ค่อย
ไปบักกระทบเท่าไหร่เนาะ
นั่นปานใดดอกมันบ่กระทบดอก เมืองกรุง
คนที่เขาบ้านเช่าข้าวซื้อเนี่ยลำบากจริงอ่ะ
อืม เมืองหลวง เมืองกรุงพู้นล่ะ
อืม
โอเค
ลำบาก หากินหาอยู่หากินยาก แล้วนี่ปาดเลยนะนี่พี่ลองดูเนี่ย วันที่กินกินอย่างนี้อ่ะ ปาดอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันจะดูมันแน่นมาก
อ้าว
เด่นธรรมบ่
บอกครับ ที่พญาเม็งรายเจ้านี้เจ้าประจำผม แซ่บ
เอ้า
เราทำเองก็เป็นอยู่แต่ว่าเราซื้อเขานี่มันง่ายๆดีเห็นไหม แหนมงัว
อ้าวกิน
เอายาย
ซิมน้ำพริกแบบนี้
นะ ชิมคนละคำสองคำกันเด้อนี่แหละอ่ะ
ซิมเรื่อยๆเลย
คำแรกพี่น้อง คำแรกแหกหมาน อาหารตามฤดูกาลมาแล้ว น้ำพริกเนอน้ำพริกเนอ
คันจิกุ่งก็จิกุ่งบ่แหลกเดะ เดี๋ยวมันบ่เห็นโต
อืม อืม ครับหน่อไหลต้ม
โอ๊ย แซ่บ
เข้ากันพอโทษแล้ว
อืมอืม อืมมันเนาะ
อืม จ้ะ
อืม
บ่ด่าไผล่ะเด้อบัดนี้
<laughs> กินเลย
แซ่บอีหลีอีหลอ อืมเนาะ
แจ่วบ่ค้ำ แจ่วนี่บ่จ้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
งัวแล้วเนาะ
อืม คุยอย่างเดียว
ไข่มาเนาะ
มัน
โอ้ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ คำนี้สองห้าสองบาทห้าสิบอะคำนี้
อืม ใส่ข้าวคำใหญ่ๆแบบนี้
อืม อืม ตัวตัวละสองบาทห้าสิบเนาะ ไอตอนเขาทายคลิปเมื่อกี้มันคือไข่ปะ บีบีกันนะ
<laughs> มันแตก
อืมฮ้อนเนาะ
นี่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 มันเอาแตกนี่อันนี้เต็ม
ไง
ทอดมันแตกแล้วลุงเด่น
ท้องเลย อืมเต็มท้องอีดีไปหน่อย
โอ้โฮ บีบออกมาเบิ่ง อืม
อืม
นั่น อันเนี้ยแซ่บ
สองบาทห้าสิบพี่น้อง
ห้าบาทแล้วเด้เจ้า
อืม ห้าบาทไม่จะได้อิ่มมาด้วยเนาะ
<laughs>
สมัยนี้เกือบราคาซูชิแล้วเนี่ย ซูชิคำห้าบาท โอ้แซ่บแซ่บ
อืม แข็ง ๆ นะ
โอ้เนี่ยยายเอาอืม
อืม อา
โอ้สองบาทเพิ่งกินสามคำอยู่เลยล่ะ
อา
อืม โอ้ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต อืมอืม
ขัวจิโปมขัวจิหรีดถ้ามันไข่เขาให้ลวกก่อนเด้ลุงเด่นมันจั่งบ่แตก
อืมเช่นบะแดงอ่ะ
No No No
นี่ เบอร์นี่กัน เบอร์นี่กัน
อืม คำละโตเลยเด้อลุงเด่น
เบอร์นี่กัน ทำละโต
คำละโต
สิบ่คันเหงือกบ่
ตักแล้วเนี่ย อืม บีบมะนาวลงไปอืม แซ่บ
อืม
อืม
นี่ก่อน
กับข้าวถูกใจเลย
คำละโตคือกัน
อืม คำละบาทกว่า เครื่องตัว <laughs> แซ่บแท้ไปน้อง
แต่น้ำพริกมันตำจั่งซี้ล่ะโอเค คันตำแหลกมัน
อืม
บ่ได้กินโตมันนำ
น้ำพริกอันนี้หากินยากเลย
ผักตำลึงพี่น้อง ตำลึงข้างรั้ว อืม นี่เหมือน
ผีเสื้อคือหลาย
เอาแช่น้ำปลาหน่อย อืม บ้าโถ
อืม
ถ้าตอนนี้นะบอก ให้พันหนึ่ง
อิหยังให้พันหนึ่ง
จ้างพันหนึ่งให้อิ่มอ่ะ
อืมไม่อิ่มเลยสิ
อ๋อ <chuckles>
ไม่เอา
เอาเลย
<laughs> ตอนนี้มันหิวเนาะ
กำลังหิวเลยนะตอนนี้บอกว่าหยุดกินได้ไหมให้พันอย่างเงี้ยมาหยุดได้เลย สองพันกระเป๋า นี่ แซ่บ
จ้าง เอาจ้าง
บอ เอาอย่างนี้
<chuckles> เว้าอีหลีบ่
อืม
เอาก็ได้ แต่คือบ่จ้างข้อยแหน่วะ
อืม มากินเลยดิ
ฮะ
ฮะมากิน
บ่อยากได้เงินสองพันนี่นะ บ่กินก็ได้ <chuckles>
เดี๋ยวให้ครึ่งช่องก่อนสิเอาอยู่
เอา เราเองสักสามนาทีอีกห้านาทีอ่ะ
<laughs> ตอนนี้บ่เอา <laughs>
พี่คิดเจ็ดร้อยห้าสิบพอละ อีกห้านาทีเนี่ย อืม ยอดบวบ อืม อืม แซ่บแซ่บ ขมๆหน่อยๆมันเป็นบริบริว่าบริว่าเกษตรมันบอกผม
อืม
อืมครับ
ขมพอดี
อืมขมพอดีกินได้หลายอืมเข้าเข้ากันนะอืมพี่น้อง
อืม
อืมคำใหญ่ๆเลย
ลุงเด่นใส่ข้าวคำใหญ่ๆเด้อ
เจ็ดนาที
<laughs> มันจั่งอิ่มไว
เออเจ็ดอีกเดี๋ยวเริ่มเริ่มของเขาแล้วกันนะ
<laughs> เดี๋ยวยายจะ ยายจะเอาคำน้อยๆ <laughs> เพราะว่าของมันยังเหลือเยอะอยู่
จับมือกันเด้อแบบ
<laughs> ยายจะเอาข้าวคำน้อยแต่ว่าอาหารเยอะๆ <laughs> แต่ว่าลุงเด่นให้เอาข้าวคำ
อ
อืม
ใหญ่ๆ
ืม
อืมอืมแซ่บสั่งที่สั่งเฮ็ดจริงไหม
<laughs>
สั่งรอบนี้มันสิไข่บ่เนาะ
มันใกล้ออกแล้วเดะ ไข่มันใกล้นี่แล้วเดะแม่ เพราะว่าฝนมันเร่งลงค่ะนี่
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บระเบิดระเบ้อ
ไข่ตัวบ่ไข่คือกันนี่ล่ะแต่ว่าช่วงนี้มันไข่
อืมบ่ไข่กับแซ่บคือกันประมาณคือกันอยู่อืมเอาอย่างนี้เอานี่เขาตัดตรงที่เขาเอาแมงดาใส่จักตัวใหญ่เนาะ
อืม
เนาะเอาแมงดาใส่คืออยู่นี่
ติ มันสิบ่ขิวแมงดา
มันจะหอม
อืมเอาแล้วแต่คนมากนะผู้ใดมากถ้ามีแมงดานะ
บ่ แต่ว่าข้อยว่าบีบบักนาวใส่จักหน่อยสิแซ่บนำเดะ
อืมบ่คือ
บ่คือบ่
เนี่ยมันมันมันแล้วอืมกินกับหน่อไม้ไหลนี่เข้ากันที่สุดละอืมตอนนี้พันสองยังไม่ขายเหลือพันสอง
<laughs> ลดลงมาเรื่อยเรื่อยแล้ว
ลดลงมาแล้วพันสองก็ยังไม่เลิกนะที่เมืองดูเนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวสุดคุณฝ้าย
อืม เหนียว <laughs>
อืม
ผู้เฒ่าก็ธรรมดาล่ะ เหนียวจักหน่อย
โดนแดดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เป็นอะไร
เนื้อเนี่ยโดนแดดไหม
โดนอยู่ มื้อวานแดดร้อนเดะ
หมูเท่าหมูเถิบมันถึงกินส้มเนาะส้มงัวมาเด้อส้มงัวเด้อพี่น้องเด้ออืม
อาหารหลายๆมันตัวนี่บ่ได้มันตัวอื่นก็เลยเออสู้จิโปมบ่ได้
สู้จิโปมบ่ได้แหล้ว
อืมเข้าสิบเบิดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
ยังว่าคำข้าวคำใหญ่ๆลุงเด่น
แซ่บแท้เลยอืมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ตาเหล่คือบ่ขับรถผ่านแหน่เนาะ อุ้ยน้ำพริกจิโปมแหม
อืม
สวยปานนี้เรากินแล้ว
กินแล้วเด้
เรากินแล้ว
แต่ก็บ่แน่เลาอาจสิกรีดยางอยู่
ไปกินยางหรือเปล่าไม่รู้สวนยางอะไรอยู่ใกล้ๆบ้าน
อืมอยู่ใกล้ใกล้นี่ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเลา อั่น บ่ได้กรีดเลยฝนมันตกทุกวัน
พันหนึ่งเอาไหม
ถาม
พันหนึ่ง ถ้าให้เลือกพันตอนนี้ก็อาจจะเอานะ
<chuckles> อิ่มแล้วติ
เงาไม่มี กับพันหนึ่งเนาะคิดเบิ้งมาอิ่มอิ่ม
ว่างหั้นคือว่าบ่เอา แสดงว่ามื้อนี้เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอยากได้เงินแล้ว
เริ่มอยากได้เงินแล้ว
พันหนึ่งไปเที่ยวได้หลายเลย
<laughs> บัดนี้
ได้โปรใหญ่เลย
<laughs>
ได้โปรหกขวดเลยได้อ่ะพันหนึ่ง
โอ้ สามปั้นบักใหญ่บ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเว้ย
อืมสมองกับพอดีพอดี แซ่บ บอกเพชรมา อืม นะเปลี่ยนกันกินมาก
อา เปลี่ยนกันกินว่าซั้น
เดี๋ยวจากล้องกับ
กลืนน้ำลายอืม
บะหมี่แห้ง
ลุงเด่นสิเอาเงินพันแล้วเพราะว่าครึ่งทางแล้ว
อืม อืม
บ่
<laughs>
แล้ว
แม่นเต็มแล้วบ่
อย่าลืมจ่ายไว้นะพันหนึ่งอ่ะ เพื่อจะไปเที่ยวพรุ่งนี้
อืมแซ่บ
พรุ่งนี้จะเดินทางแล้ว
อุ๊ย มันมาก หาเมืองไทยก่อนเด้อ
ผ้าซักหรือยังไม่ซักผ้าเดี๋ยวพี่ไปซักผ้าให้นะ
เว้าดี
ก็จะไปเที่ยวแล้วเหมือนเสียวัดไง พยายามซักผ้าบ่อยๆให้เจมอนลืมเงินไว้ในกระเป๋า
อืม
แสบแท้
ใช่ค่ะ
บ่อาหารตามฤดูกาลนะพี่น้องมีไปเจอตลาดนะลองซื้อมาเลยครับแล้วช่วงอื่นผมไม่รู้ไม่รับประกันแต่ช่วงนี้ที่ที่เวียงเชียงรุ้งอ่ะไข่อีหลี ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเต็มท้องครับพี่น้องอืม
มันใหม่นำ
อืม
มันบ่ได้แช่
มีกินนี่ให้เบิ้งพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
อืม จำน้ำปลาแดกนี่ใส่บักนาวเนาะอืม แซ่บนี่ แซ่บแท้ อืม เออมีกับอันนี้ก็อยู่ได้เลยตัวไหนเนาะ สมๆ เค็มๆมันๆ
อืม กินกับหน่อไม้ต้มแซ่บ
อืม
อื้อฮือ ง่ายๆง่ายๆเลย
เอาเด้อไปลองเด้อก็ มีโอกาสก็ลองไปทำดูครับสำหรับเมนูเด็ดเมนูนี้นะแซ่บแท้อย่าลืมเผาบะลิ้นฟ้าเด้อบะลิกไหม้เนอะ เหมาะขนาดครับพี่น้องนะลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวกับยาทันก็ขอตัวกินข้าวกันต่อยังมาอิ่มไปเด้อ พยายามจะล่อพยายามจะทำตัวดีๆก่อนวันนี้จะได้
ได้เสีย
หาเงิน
ได้เสียเงิน
หาเงินผมไม่เสียเงินหาเงิน เพื่อจะได้หาเงินไปเที่ยวไปละสำหรับ อี พี นี้เราสามคนขอตัวกินข้าวก่อนครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วพี่น้องสบายดี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะจิ้มคำคำคำยังไงบอก
ค่ะ อืม
อืม
หมูเผาอีหลีตั่วนี่
จีโปมจีโปม อืม ครับบอกทั่วให้นอน อืมมันก็แค่ปลา
อืม
ไปเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บแท้